ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะพบกับคุณครูรัชนูนามสุจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เราเบนยิมก่อน เพราะว่าเวลานี้คือ ตอนอะไรคะ
ตอนบ่าย
ตอนบ่ายนักเรียนกินข้าวเสร็จนักเรียนอาจจะยังไม่มีกระจิตกระใจที่จะเรียนเบรนยิมของเราก็คือตบตักตบมือนะคะตบตักตบมือค่ะเราจะทำสองรอบ พร้อมแล้ว3 4มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือเร็วขึ้นมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือครูเป็นคนผิดเองนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะนักเรียนดูที่จอทีวีก่อนอ่านพร้อมกันค่ะ
ปริศนาคำทาย
อีกหนึ่งรอบ
ปริศนาคำทาย
ครูจะมีปริศนาคำทายมาให้นักเรียนตอบคำถามก่อนนะคะ มีอยู่3ข้อพร้อมหรือยังถ้าพร้อมเราไปดูข้อที่1อ่านพร้อมกัน
ข้าวอะไรชาวภาคเหนืออีสาน
ต่างสุข
ที่ได้ทานข้าวนี้
ข้าวอะไรที่ชาวภาคเหนืออีสาน
ข้าวเหนียว
ต่างสุขสำราญที่ได้ทานข้าวเหนียวข้าวอะไรคะ
ข้าวเหนียว
เราไปดูคำตอบค่ะข้าวเหนียวถูกต้องต่อไปค่ะ
กรมอะไรที่ใช้กับรถหรือเสียงความหมายของเพียง
เข้ากันได้ดีกรมอะไรที่ใช้กับรถหรือว่าเสียง ความหมายบอกเพียงเข้ากันได้ดี อะไรลูกที่มันขึ้นด้วยคำว่ากรอมกรมเนี่ยกรมใช้เกี่ยวกับรสชาติ
รสดี
ใช้เกี่ยวกับรสชาติอาหารเลยค่ะ เวลาที่รสชาติอาหารมันอร่อยมันกลมอะไรคะ
กลมกลม
กลมอะไรคะกลมกล่อมนะคะกลมกล่อมสุดท้ายค่ะ อ่านพร้อมกันดังๆนะคะ
ฉันเป็นอย่างไรฉันไม่อ่อนแอออกกำลังกายดีแท้ร่างกาย ฉันจึงแข็งแรง
ฉันเป็นอะไรคะ
แข็งแรง
แข็งแรงถูกต้องจากที่เรานะคะ ได้เล่นเกี่ยวกับปริศนาคำไทยเราได้คำออกมาอยู่3คำพร้อมกันหนึ่งรอบค่ะ
ข้าวเหนียวกลมกล่อมแข็งแรง
ให้นักเรียนลองสังเกตคำต่อไปนี้นะคะ ว่ามีกี่พยางค์เอาหนึ่งมีกี่พยางค์
สอง
เป็นคำที่มีอยู่2พยางค์นะคะพยางค์คำแรกคือคำว่าข้าวเหนียวคำที่หนึ่งคือคำว่าอะไรคะ
ข้
ข้าว กับอะไรลูก
เหนียว
กับเหนียวนะคะ คำที่สองมีคำว่าอะไรกับอะไร
กลม
คำว่ากลมกลอมกลมกับคำว่ากล่องกลอมกลมไม่เอกกล่องและสุดท้ายคำว่าอะไรคะ
แข็ง
แข็ง กับแรง ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตที่ พยัญชนะท้าย คำว่าข้าวเหนียวพยัญชนะท้ายคือตัวอะไรคะ
วอแหวน
วอแหวนค่ะ กลมกลม
มอม้า
มอม้า
งองู
และ งองูค่ะคือวอแหวนมอม้าแล้วก็งองูเพราะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ มาตราตัวสะกดนะคะคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เราเรียกว่ามาตราแม่
แม่
อะไรคะ
แม่
แม่เกิลนะคะต่อไปคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเราเรียกว่ามาตราแม่
ก
กลมและคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเราเรียกว่า
แม่กง
มาตราแม่กงวันนี้จะให้นักเรียนนะคะรู้จักลักษณะของคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลมาตราแม่กงและมาตราแม่ กงอ่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปคุณครูจะให้เราลองเล่นเกมนะคะเล่นกิจกรรมกิจกรรมนี้มีชื่อว่ากิจกรรม พร้อมกันค่ะ กิจกรรมสร้างภาพให้นักเรียนจับกลุ่มค่ะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มละ3คนเชิญ หลังจากนักเรียนแบ่งกลุ่มแล้วคุณครูจะมี ตะกร้าในตะกร้านี้จะประกอบไปด้วย พยัญชนะทั้ง44ตัวสระและก็ตัวสะกดนะคะมีอยู่ว่า ครูจะให้ภาพ ฉายขึ้นมาบนหน้าจอทีวีเป็นภาพอะไรให้นักเรียนช่วยกันสร้างคำนั้น ให้มันเรียบร้อยให้ถูกต้องกลุ่มไหนเรียบร้อยให้พูดคำว่า เฮ้ ครูจะเดินไปดูแล้วก็ให้วิ่งออกมาเขียนว่าคำนั้นมันอยู่ในมาตราแม่เกิลแม่กงหรือว่าแม่กง พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ภาพต่อไปมาเตรียมเลยภาพต่อไปคือคำว่า
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวสระเอ
หาช่วยกันหาช่วยกัน
สระเอพุ่มพุ่ม
ปอปลาก่อนปอปลาก่อน
ปอปลา
หาช่วยกันตัวไหนนี่เด็กสระเอ
ปอปลา
นี่เด็กปอปลา
ปอปลาได้แล้วนี่ปอปลาเปรี้ยวเปรี้ยวสระเอสระอี
ไปเรียนได้เลยนะคะ
สระเอสระเอไปแล้วสระอีสระอีนี่เด้
ไม่โทษไม่โทษ
ไปเองก็ไม่โทษยอยากยอยาก
เปียเปีย วอใช่ไหมคะ
นี่นี่ไม่โทษ
ปอรอเปล่า
ยอยากยอยาก
เปรี้ยว
ยอแหวนวอแหวน
รอเรือ
รอเรือนี่วอแหวนอู้วอแหวน
ได้แล้ว
เปรี้ยววอแหวน
รอรอเรือรอ
รอเรือ
รอเรือปรอปรอนะคะ สีอะไรนะสีอะไร
เปรี้ยวบอสก็ไปโทษมา รอเรือ
รอเรือเอวเปียว กอได้ใช่ไหมใช่ไหมคะค่ะขาดอะไรไปไหม ขาดอะไรไปไหม สระสระ
สระอี
ขาดอะไรไปไหมคะ
รอเรือรอเรือ
ดูดีค่ะดูดีค่ะ
รอเรือรอเรือสระอีใช่ไหม นี่ ไม่ใช่สระอี อะไรสระอีไหนอ่ะรอเรือ
อ่ะ ห้า
โอ้มาค่ะเรือค่ะ
สี่
นี่ไง
ได้คำว่าอะไรคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่
แม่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 
ค่ะภาพต่อไปค่ะพร้อม
สนาม
สนาม
นี่เลยสนามน้ำน้ำโอ้นี่สระอา
ได้แล้วไปวางได้เลยนะคะได้แล้วไปวาง
หอ หอ หอมาเฮ้ย มอมาเฮ้ยมอมา สอเสือสอเสือมอมาออกมาออกมา เอามา สอเสือ สอเสือสอเสือสอเสือ
เรียงให้มันถูกนะคะ
สอเสืออยู่ไหนอ่ะสระอาสระอาสระอาโอ้มีสระอา
ไปด้วยเดี๋ยวไม่เจอไม่เจอ เจอไหมคะเจอไหมคะ
สอเสือสอเสือไม่เจอค่ะนี่ไงเจอแล้วมา
หาดีๆหาดีๆนะคะเอาไปวางเลยค่ะ ถูกแล้วต้องเป็นไงคะ เท่ไหมคะเท่ไหมคะ
ชนะ
เท่หรือยัง
เท่
เท่สนามอยู่ในมาตราแม่อะไร อยู่ในมาตราแม่อะไรคะสนาม แม่กลม
ไปดูดิ
ต่อไปประจำที่ค่ะคำสุดท้าย คำสุดท้าย คำง่ายๆพร้อมหรือยัง ไปค่ะ
เสียงขอ ขอขอ อะไร สระเอสระเอเอีย เอียงอเขียง สระเอีย
เอาไปเรียงไว้เลยนะคะใครได้แล้วเอาไปเรียงไว้เลยนะคะ
สระเอีย สระเอสระเอสระเอ สระเอียสระเอ สระเอสระเอ บอบอ สระเอ โอ้เขียนผิดนี่สระ
เหลืออะไรลูกเหลืออะไรตรงนั้นเหลืออะไรคะ
ขอไข่ขอไข่ เอ ขอเอีย เหลือขอไข่ค่ะ
ครูเห็นแล้วนะครูเห็นแล้วนะ
ขอเอียเด้สระอีสระอี
มองไปเห็นแล้วนะ
ด้วยขอไข่ ประตูสระอี สระอี ไอเดียว
ได้เรียงคะทำได้แล้วคะ
เ
สะกดให้ฟังหน่อย
ขอเอียงอเขียง
อยู่ในมาตราแม่อะไรเชิญค่ะ
หนาวรอเรือ
มีคนตอบ
แล้วมาได้หลายตัว มาได้หลาย
อะไรนะคะ
มาได้
โอเค เยี่ยมมากเรามาออกเสียงพร้อมกันนะคะคำที่เรียนหามาอ้าวมาตราแม่ มีคำว่า
เที่ยวหนาว
มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะให้คำอยู่ในมาตราแม่เกย
วอแหวน
มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะต่อไปแม่กงที่หามามีคำว่า
มะขามสนาม
มีตัวอะไรเป็นตัวสะกด
มอม้า
มีมอม้านะคะให้สังเกตว่าจะมีมอม้าเป็นตัวสะกดคือมาตราแม่กงและสุดท้ายคือ
แม่
แม่อะไร
แม่
แม่กงคำว่า
เงือก
กับ
เขียง
แม่กงมีอะไรเป็นตัวสะกด
งองู
มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดคือมาตราแม่เกิลคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดคือมาตราแม่
โอ
และคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดคือมาตราแม่
แม่โก
เหล่านี้เราเรียกว่าคำ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะวันนี้ให้นักเรียนรู้จักอยู่3มาตราก็คือแม่เกิลแม่กลมแล้วก็แม่กง ปรบมือให้ตัวเอง และให้เรียนกลับไปนั่งที่ของตัวเองค่ะ กลับไปนั่งที่ของตัวเองแล้วเราค่อยเล่นต่อหลังจากนี้นะคะ
มีการรับค่ะ
หลังจากที่เราได้รู้เกี่ยวกับ ลักษณะของคำในมาตราแม่อีกทีนึงแม่อะไรบ้าง เกิลแม่กงและแม่กงให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ภาษาพาที หยิบขึ้นมาวางไว้ก่อนเตรียมดินสอเตรียมปากกาเตรียมสีให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่า ต่อไปคุณครูจะลองให้นักเรียนหาคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลแม่กงแล้วก็แม่กงนะคะใครได้แม่เกิลยกมือ แม่กงยกมือแม่กงยกมือ ให้นักเรียน หาคำ ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่ถ้าได้แม่กงก็ต้องหาคำที่มีอะไรเป็นตัวสะกด งองู ถ้าได้แม่เกิลตัวอะไรลูก
แหวน
ถ้าได้แม่กลม มอม้าให้มาคนละกี่ข้อคะ
6 7 8
คนละ10คนละ9ข้อ คนละ9คำใส่ในสมุดงานของตัวเองนะคะ ใช้ปากกาเขียนเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ
ตัวอ้อย สยาม
สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ มาตราตัวสะกดคุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แต่ให้นักเรียนสรุปช่วยกันนิดนึงค่ะ มาตราแม่เกิลมีอะไรเป็นตัวสะกดคะ
วอแหวน
แม่กง
มอม้า
แม่กง
งองู
วันนี้รู้สามแม่สามมาตราไปก่อนนะคะ ในชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเรามาเรียนในมาตราถัดไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ จบการสอนมาตราตัวสะกดเพียงเท่านี้ ใครที่ยังไม่เสร็จงานนะคะ คุณครูขอให้ทำเป็นการบ้านแล้วก็ส่งมาครูในพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณครับคุณครู